รีวิวดัดฟันใส อ่ะ เอ้ย มันมี อ่ะถึงจะผ่านมาแล้วก็เถอะ ผ่านมานานแล้ว มีคนขอให้รีวิวดัดฟันใสก็ ช่วงแรกๆ ดัดมาวันแรกสองวันแรกก็ปวดค่ะ คือแบบว่าตอนจะถอดออกมาทีนึงนี่คือเหมือนฟันจะหลุดออกมาเลยอะแบบปวดมาก เพราะว่ามันเป็นแบบว่าการใส่ให้ฟันมันเข้าล็อกใช่ไหม คือแบบนี่ชี้ตรงนี้หนูอะตอนแรกมัน เขาเรียกว่าอะไร มันออกมากว่านี้ แล้วก็เลยต้องใส่ให้มันเข้าไป ตอนนี้ก็เริ่มเข้าละ เข้าแค่ข้างเดียว เหลืออีกข้างหนึ่ง ก็คือตอนที่ใส่มาสอง สองสามวันแรกคือแบบตอนถอดนี่คือทรมานมาก แบบเหมือนฟันจะหลุดออกมาเลยทุกคน เหมือนแบบรู้สึกเหมือนฟันโยกเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคือหนูต้องใส่แบบว่าเซตละสองอาทิตย์อะไรเงี้ย แล้วก็เปลี่ยนครั้งหนึ่ง หลังจากผ่านวันที่สามไปแล้วมันก็จะดีขึ้นค่ะทุกคน เหมือนแบบ ก็ ก็ไม่เหมือนไม่มีอะไรในปากอะไรก็ใส่สบายอะไรอย่างงี้ แต่ว่าพอถึงสองอาทิตย์เท่านั้นแหละ ที่จะต้องเปลี่ยนอันใหม่ พอเปลี่ยนอันใหม่ก็กลับมาเหมือนเดิมค่ะ ปวดสองสามวันแรก มันจะ มันจะทรมานแค่ช่วงสองสามวันแรก หลังจากนั้นมันก็จะชินใช่ แต่แบบ คือช่วงแรกๆอ่ะ ขยันใส่มากทุกคน คือมันแบบว่า มันต้องก่อนจะใส่ ต้องแปรงฟันตลอดค่ะ แปรงฟันแล้วก็ใช้ไหมขัดฟันอะไรเงี้ย แล้วคือแบบเวลาออกไปข้างนอกคือมันลำบากมาก ต้องพกแบบว่าเซตแปรงฟันเล็กๆไปอะไรอย่างงี้ แล้วก็ใส่ แล้วก็กล่องไป แล้วคือแบบว่าเวลาออกไปข้างนอกใช่ไหมคะ เวลาเราไปที่ที่แบบไม่ ไม่มีห้องน้ำอะไรเงี้ย มันก็จะลำบากตรงนั้นที่ต้องหาห้องน้ำ แล้วก็แบบบางที ไปเข้าใช้ห้องน้ำสาธารณะอะไรเงี้ย มันจะรู้สึกเขินทุกคนแบบว่า คือเวลาถอดแล้วก็ต้องแบบอ้าปากแล้วก็แงะใช่ไหม แล้วมันก็จะเขินแบบว่าเวลาคนมองอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นหนูก็เลยไม่ค่อยกล้าแบบว่า เวลาออกไปข้างนอกก็เลยจะแบบ ไม่ค่อยกล้า เขาเรียกอะไรอะถ้าจะถอดก็ต้องแบบไปถอดในห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ค่อยมาแปรงฟันข้างนอก หรือไม่ก็ถ้าแบบว่าไม่ ไม่จำเป็นจริงๆก็จะกลับมาแปรงที่บ้านอะไรอย่างงี้ มันก็จะมีเขินๆบ้างอะไรอย่างงี้ แต่ก็ ก็ชินแล้วแหละ แล้วก็ช่วงหลังๆมันก็จะมีแบบความแบบว่า ขี้เกียจแปรงฟันจังเลยอะไรอย่างเงี้ย ตอนกินไม่ลำบากหรอ ต้องถอดค่ะ ก่อนกินใช่ ก่อนจะกินต้องถอด แล้วก็หลังกินต้องแปรงฟันก่อน ใช่